แบบนี้ก็มีด้วยเหรอที่บุรีรัมย์ โอ้โห เจาะเลยโป๊ะนี่ เจาะอย่างนี้เลย ร้านอาหารเม็กซิกันอยู่ที่บุรีรัมย์ไม่เคยเจอเหมือนกัน ร้านนี้นะฮะเขามีนโยบายว่าใครอยากจะถ่ายต้องมาช่วยเขาขายด้วยนะครับ เดี๋ยวผมช่วยขายจริงนะ เป็นเล่นไป ทำเจอตีนใส่ไหนฮะฮัลโหล
ใส่ตีนค่ะ
สวัสดีครับ ต้อนรับสู่แดนเนรมิตนะฮะ และวันนี้เราก็กลับมาอยู่ที่บุรีรัมย์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับเราอยู่ที่สนามบินบุรีรัมย์อย่างแรกเลยนะครับ หลายคนสงสัยว่า เฮ้ย บุรีรัมย์มีสนามบินด้วย โอ้โหเขามีมานานแล้วครับ แล้วก็มี flight เยอะด้วย ผมก็เลยคิดว่าจริงๆเนี่ยบุรีรัมย์มีอะไรมากกว่าสนามบินที่คุณคาดไม่ถึงเยอะ วันนี้ก็เลยจะมาทำคอนเทนต์นะครับ แบบนี้ก็มีด้วยเหรอที่บุรีรัมย์อ่ะไปดูกันว่าบุรีรัมย์มีของแปลกเด็ด ๆ อะไรรออยู่ไป และมาถึงร้านนี้นะครับ ใครจะเชื่อนะครับว่าเมืองซอกกราวบุรีรัมย์จะมีร้านอาหารอินเดียเข้าไปเนี่ยเนรมิตให้เรามาอยู่ที่อินเดียได้เลย ตามมา เข้ามานะครับสิ่งแรกที่สัมผัสก็คือกลิ่นนะตอนนี้คือได้กลิ่นของแบบกำยานเต็มไปหมดเลยนึกว่าอยู่อินเดียจริงๆนี่คือเจ้าของร้านน้องแบงค์นะฮะผมก็แบบ search บุรีรัมย์มีร้านอะไรเจ๋งๆบ้างขึ้นมาว่ามีร้านอาหารอินเดียคุยกันไปคุยมาเราเคยทำงานด้วยกันมาก่อนและเนี่ยกลับมาวันนี้เขามาเป็นเจ้าของร้านอาหารอินเดีย
คือต้องบอกว่าผมได้รับข้อมูลมาเยอะเวลามีนักแข่งมาแข่งรถเขาจะถามหาอาหารอินเดียที่เป็นอาหารอินเดียไม่ใช่อาหารอิสลามหรือมุสลิมนะครับตลอด
ครับ
เจ็ด ปีที่ทำงานมาที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ด
โหนี่คือที่มาว่าคุณเปิดร้านนี้เพราะว่าสิ่งที่ไม่มีในจังหวัดนี้
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
แต่คุณเปิดเลย
ครับ
และร้านของเขาคือ North Indian นะฮะก็คือเป็นอินเดียทางตอนเหนือตอนเหนือตอนใต้ต่างไงฮะ
เรื่องของวิธีการปรุงและเครื่องเทศที่ใช้กรรมวิธีในการทำอาหารที่แตกต่างกันครับ
อ่า อ่ามามุมนี้ดีกว่าตรงนี้คืออะไรครับ
ครับ ตรงนี้คือจะเป็นชุดที่แบบเอาไว้สำหรับบริการลูกค้าครับอยากให้แบบมาทานอาหารมาเล่นสนุกกันมาเป็นแก๊งให้มัน
คือมีชุดให้เปลี่ยน
ใช่ครับมีชุดให้เปลี่ยนฟรี
accessory ใส่ได้ฟรี
ฟรีครับ
ไหนๆก็ไหนๆละใส่เลยผมต้อง โอ้โห
นี่มันเจ้าชายอินเดียครับ
คนหน้าตาดีนี่แต่งอะไรได้
เราไปลุยกันครับกับร้านอาหารอินเดียหนึ่งเดียวในบุรีรัมย์มาถึงเมนูแนะนำของกินกันคาเฟ่แอนด์บิสโตรนะฮะ มีอะไรอีกสั่งมาให้หมด
อ่าแล้วก็วันนี้เดี๋ยวจะเสิร์ฟเป็นนานดั้งเดิมนะครับนานชีส
ฮะ ครับ
และนานมันฝรั่งครับ
อืมแต่ผมขออย่างเดียวนะ
เสิร์ฟมาอย่าง
อย่านานมากเพราะว่าหิว
อย่านานมาก เพราะว่าหิว
ได้ครับ และที่ขาดไม่ได้เลยเป็นกระแสของคนไทยตอนนี้ที่ติดจาก
ครับ
TikTok คือปานิปุรีครับรับรองว่าเป็นร้านเดียวในจังหวัดบุรีรัมย์ที่มีปานิปุรีเสิร์ฟ
มาผมอยากลองแล้วว่าอาหารอินเดียจะเป็นยังไงลุย
ได้ครับเดี๋ยวจัดให้ครับ
นี่คือใจเทียม เฮ้ยมันมีแบบความเครื่องเทศในชาเนี่ยมาถึงนี่ฮะปานิปุริเจาะเลยฮะโป๊ะนี่ เจาะอย่างนี้เลย แล้วก็ใส่นี่นะครับมันฝรั่งเครื่องเทศแล้วก็ถั่วลูกไก่ใส่ลงไปเลยนี่อันนี้ใส่ลงไปเลยครับ
ใช่ครับซอสมิ้นท์จะเย็นและเปรี้ยวครับ
แล้วก็ใส่นี่อีก อืมอร่อยสดชื่นแล้วก็กินง่ายใครกลัวอาหารอินเดียเชื่อเลยว่าเมนูนี้กินได้อร่อยด้วย บอกเลยครับว่าตอนนี้หิวมากผมลุยแล้วนะครับเริ่มจากอะไรก่อน
พวกนานและข้าวแล้วก็มันอะไรอย่างเงี้ยครับให้ลอง
มา
signature ที่เป็นมัตตอนแพ้ก่อนเลยครับ
อินเดียแท้ๆต้องอย่างนี้เลยฮะ นี่ อืม อืม นุ่มอร่อยหอมด้วย
นานดั้งเดิมลองทานกับ butter chicken ครับลองทานดูครับแต่ว่า
นานดั้งเดิมนี่เรียกว่าอะไรนะฮะนานมาก
<laughs> อันนี้จะทานได้ทั้งเด็กเด็กจะชอบทานครับ
อืมอืม อร่อยมันแบบข้นๆนวลๆละมุนลิ้นมากถึงก็ต้องขอซ้ำนะฮะ อืมแล้วก็ตามด้วยนานชีสเหรอ
ใช่ครับ
อันนี้ถือว่าเด็ดเลย ดูชีสหอมอ่ะใช้ชีสอะไรฮะ
เชฟเขาจะทำเองเขาก็จะมีสูตรแล้วมีวิธีการทำของเขาครับเขาไม่เปิดเผยด้วยว่าเขาใช้ชีสอะไรทำ
เฮ้ย โอ้ชอบตรงนี้แหละ
อันนี้จะเป็นแกงผักครับ
อืมแกงผักก็อร่อย ซ้ำหน่อยอันนี้เป็นแกงผักแบบไม่มีเนื้อสัตว์นะ
ไม่มีครับ
อืม อืม อืมสิ่งที่รู้สึกได้เลยนะเครื่องเทศไม่แรงเกินไปคนไทยกินได้แน่นอน
อันนี้จะเป็นแกงชีสข้นครับตัวชีสจะทำจากนมเชฟเราก็จะทำเอง feel จะคล้ายๆเต้าหู้ไม่มีเนื้อสัตว์เหมือนกันครับ
อืมไม่แปลกเลยนะแต่อร่อยเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นชีสเป็นก้อนๆเลยนะฮะเนี่ยชีสอินเดีย อืม กินได้เรื่อยๆเพลินๆเลยที่ร้านมีไวน์ขายไหม
มีครับ
เฮ้ยจริงเหรอขออนุญาตเปิดไวน์หนึ่งขวดได้ไหม
ใช่ครับ ได้ครับ
งาน pairing ต้องมา
จัดให้พี่
ไก่ lollipop นะครับซอสกระเทียม อืมตอนแรกนึกว่าจะเผ็ด ไม่เผ็ดนะ
เด็กทานเล่นได้ครับ
กับแกล้มอย่างดีเลย
ใช่ครับ
อืม
แต่เราก็หากันจนเจอ
ไม่กินมั้งไม่เอามั้ง
ไม่เหลือ น้องเขาจัดให้ก็ต้องตามเขาหน่อย อืมโอ้ได้ไก่ย่างทันดูรีมาครับ นี่ ปิดท้ายด้วยซาโมซ่า อันนี้ก็เป็น vegetarian เหมือนกัน
Vegetarian ครับ
สองซอสเลยแล้วกัน อืม อือหืออร่อยจริง จบจากอินเดียนะฮะ เราก็พบว่าห่างมา หกร้อย เมตร ที่นี่มีร้านอาหารเม็กซิกันอยู่ที่บุรีรัมย์ไม่เคยเจอเหมือนกัน สวัสดีครับ Where you from? Liverpool. He's a big fan of Liverpool.
Yes.
But you Everton? Everton.
He Man Manchester United.
So you want to make a photo with you? She's the owner of the bar.
Come on.
This is her restaurant, you know. She like to one, two, three.
ถามนิดนึงทำไมที่นี่ถึงมีร้านอาหารเม็กซิกันได้ แฟนเป็นเม็กซิกันป่ะ ไม่ได้เป็นเชื้อสายเม็กซิกัน อ๋อ ไม่เคยได้ยินนะ ว่ามีอาหารเม็กซิกันที่บุรีรัมย์วันนี้เราเลยต้องโดนหน่อย เอาอะไรดีครับ
ที่ร้านเราไม่มีเนื้อ มีแค่เป็ดไก่แล้วก็มีหมู
บริโต้เป็นหมูเหรอ
Up to you what you like.
ก็ได้นะอ่ะ เป็ด หมู ไก่
โอเค
อ่าโอเคครับ drink drink
You can ask.
เม็กซิกันต้องเตกิล่าโป้งแล้วก็มี la margarita
โอเคค่ะ
Me ves como nadie más, bebé. Tú me curas cuando más me duele. Sé que siempre has sabido amarme.
ถึงรสชาติมาก
Me acordé de tus amigas diciendo que no ven.
นี่เป็นทาโก้ไก่นะครับ
Pero que sea algo sincero, que un perro no cambia y eso es lo que es él.
เด็ดเด็ดเด็ด นี่เป็นเคสดิญ่านะครับ เป็ด ปกติเขาจะใส่แบบเนื้อหรือไม่ก็ไก่ เคสดิญ่าไส้เป็ดทะลักครับผม ดูดูดู ต่อด้วยบริโตบริโต โหแป้งดีมาก แป้งบางกรอบนุ่มมาก อืม อืม อร่อยเลยอะแป้งดีเครื่องแน่น ราคาโคตรดีหนึ่งชิ้นเนี่ยบอกเลยครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท อิ่มไปสามวัน
Ese chico que hablo en mis canciones es Madrugadas y hermosas conversaciones. Se volvió ese chico que quería ver otra vez. Y me
โอ้โห บอกเลยนะครับว่า สองร้านวันนี้นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นอินเดียต่อด้วยเม็กซิกัน ใครจะคิดว่าบุรีรัมย์มีแบบนี้ ใครมาบุรีรัมย์นะครับ ตามได้นะ ตามได้ และมาถึงตรงนี้นะครับ นี่คือไฮไลท์หนึ่งอย่างของบุรีรัมย์ถ้าใครมีโอกาสมานะครับ นี่คือช้าง International Circuit นะฮะ สนามแข่งรถระดับโลกนะครับ เดินอีกแล้ว
เจอกันอีกแล้วครับพี่สวัสดีครับ
ลูกพี่ฮะ ทักทายหน่อยฮะ
แป๊บนึงเดี๋ยวขอไปอ้วกก่อน
ปั๊บ มาครับ อันนี้เราไปทดสอบกันก่อนไป ลุย ไปฮะ ผมขับ หรือคุณขับ อ้าว วันนี้มากับ bmw นะครับ ก็มาหลายรุ่นเลยนะครับ วันนี้จะ test drive กันเพียบ เราจะเป็นครั้งแรกกับที่เราจะได้ขับเลยนะฮะ
เอ็ม สี่
โอ้โห
Competition กับ เอ็กซ์ สี่ เอ็ม ห้าร้อยสิบ แรงม้าทั้งคู่นะครับ
ได้ครับได้ได้ได้ไปเลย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  ไป ลุยต่อครับ อยากลองมานานแล้วครับ เอ็ม โฟร์ ตัวนี้ พร้อมครับ ลุย โคตรดีเลย โอ้โหบอกเลยว่า สุด ตอนนี้นะฮะ เราเอา เจ็ดหกศูนย์ นะครับ วี สิบสอง เรียกได้ว่าตัวใหญ่สุดแล้วที่สำคัญคือแรงมากด้วยนะฮะ หกร้อย กว่าม้านะครับ อยู่ในคันนี้ เราจะมาเหยียบให้มิดทางตรงกัน ไป อุ้ย ตกใจ สวัสดีครับ ไปครับไป
สามสองหนึ่งไป
เป็นร้านกาแฟโบราณที่มีขายน้ำมันกัญชา
อ่า
ที เอช ซี หกสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือร้านอาโกนะครับสุดยอดกาแฟโบราณ ร้านนี้เขาบอกว่าเป็นร้านกาแฟโบราณที่โบราณจริงๆกว่าห้าสิบปีนะฮะอ่าแนะนำด้วยนะครับโจไลฟ์อัพคาร์ บี เคเค
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าวันนี้กับน้องแนนนะครับผม
ชื่อแนนนะชื่อแนน
อ่าก็วันนี้ก็เลยอยากกินกาแฟก็เลยพามากินแบบโบราณคิวต้องบอกว่าเยอะเลยนะพี่ๆ
ใช่พี่
ไลน์แมน Shopee อะไรเต็มไปหมดเลยนะครับถ้ามาตอนเช้านี่บอกเลยนะครับว่าไม่ได้กินครับบางทีเขารอกันเป็นร้อยคิวเขา
แต่นั่นไม่ใช่ปัญหาของเราเลยแล้วพี่เพราะเราตื่นไม่ได้เราตื่นไม่ได้ครับ
เราตื่นไม่ได้ร้านนี้นะฮะเขามีนโยบายว่าห้ามถ่ายครับผมใครอยากจะถ่ายต้องมาช่วยเขาขายด้วยนะครับใช่ไหมฮะเจ๊
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวผมช่วยขายจริงนะเป็นเล่นไป
มาเลยมาเลย ยินดีค่ะต้องการลูกมือ
แบบนี้นี่วันนี้หมดไหมแก้ว
เออหมดค่ะ
ของจริงนี่แก้วเท่าไหร่แล้วครับกาแฟ
อันนี้ห้าค่ะ
อืม
ไซส์เล็ก ไซส์ใหญ่สามสิบ เป็นไง
อร่อยสมคำล่ำลือครับอร่อยจริงเป็นกาแฟโบราณที่อร่อยมาก ที เอช ซี หกสิบ ถ้าเราหยอดลงไปนะฮะจะเป็นกาแฟที่ทำให้เราหลับได้ ปกติกาแฟจะตื่นนะฮะแต่ถ้าเราผสมนี้ลงไปนะฮะจะเปลี่ยนสูตรทันที มาแล้วตัวจริงเสียงจริงนี่ฮะอาโกคือคนนี้ครับผมเฮียเมื่อกี้เจอแล้วครับ คำที่เฮียบอกเลย ไม่ให้ถ่ายถ้าใครถ่ายต้องมาช่วยขายด้วย อร่อยจริงสมคำล่ำลือใครมาบุรีรัมย์ต้องมาอาโก จริงๆ ถึงกับต้องเบิ้ลนะฮะกาแฟเสร็จแล้วต่อด้วยชาเขียวต่ออีกหอมจนต้องสั่งอ่ะไม่ไหว อร่อยหอมมาก ตำเจอตีนตำเจอตีนใส่อะไรฮะฮัลโหล
ใส่ตีนค่ะ
ตำเจอตีนก็เจอตีนไงผมเอาตำลาวขิงอ่อนแล้วก็เอาตำถั่วหมูกรอบดีกว่ามานี่ดูน่ากินไปหมดเลยปลาส้มฮะ ของดีภาคอีสานครับปลาส้มอ่ะเฮียโทษนะครับนี่ครับ
ครับขอบคุณครับ
หมูมันปลาส้มอร่อยมากคือไม่เปรี้ยวจนเกินไปแล้วเนื้อยังแบบสดๆหนึบๆอยู่เลย อืม อืมตำถั่วหมูกรอบโหกรอบจริง อืมอร่อยมากเด็ดเลย และก่อนเรากลับนะครับผมเจ้าถิ่นครับผมอาโก <laughs> บอกว่าเฮ้ยต้องมาลองร้านนี้ ผมไม่เคยได้ยินเลยอะตรงเนี้ยปกติผมจะไปกินอีกฝั่งหนึ่งสองพี่น้องไดโนเสาร์ร้านนั้นก็เด็ดมาก แต่ครั้งนี้เดี๋ยวเราจะขึ้นเครื่องไม่ทัน เรามาร้านนี้อยู่ในเมือง ชื่อร้านอาหารอีสานเลย ถ้าสมมติหาว่าอาหารอีสานใน Google คุณจะไม่เจอนะฮะ คุณต้องหาว่าอีสานประตูนำชัย อาหารคือเด็ดมากแต่ละเมนู
Of flight D D three four seven, D D three four seven to Don Mueang International Airport due to technical reasons. The new boarding time will be four o'clock thirty P M. Nok Air does apologize for any inconvenience.
ไอเราก็อุตส่าห์รีบมานะฮะมาถึงสนามบินปั๊บเครื่อง delay ประมาณชั่วโมงครึ่ง โอ้โห อ้าวจบทริปนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่นะฮะโจ Life of Car บี
ได้ครับ พี่
เค เค นะครับเราก็
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวมีอะไรสนุกสนุกทำด้วยกัน
จัดไปครับพี่
และทริปหน้าจะไปที่ไหน โดยเฉพาะเราไปขับรถด้วยกันที่ไหนต้องติดตามอ่า
อ่า ต้องติดตามครับ
ครับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับมาใหม่บุรีรัมย์ ชอบที่นี่มากบุรีรัมย์ ขอบคุณครับ สรุปนะครับ ตอนนี้ห้าโมงห้านาทีแล้วนะครับ เครื่องก็ยังไม่ลงมาสักทีฮะเราน่าจะ delay ประมาณ สอง ชั่วโมงอะและนี่เป็น flight สุดท้ายที่เรามีในวันนี้ ถ้าสมมติเครื่องนี้สรุปไม่มาจริงๆเนี่ยนอนต่อนะครับ ตามลุ้นกันแล้วกันนะครับว่าจะได้กลับบ้านหรือเปล่า
ครับ
เจอกันครับ